นะครับเดี๋ยวนี้บ้าน นอกดาวนะครับเพิ่นก็กำลังแก่มาพร้อมแล้วครับเพราะว่า อืมเพิ่นเทพื้นบ่ฮู้ว่ามัน ทันเอาลงได้หรือยังนะครับเพราะว่าเพิ่นเทมื้อวานเนาะครับเนาะ อืมนี่ครับ เอามาจากหลังเนาะครับนี่ อุ้ยหลายหลังตัวนี้ครับหลายหลังเนาะครับเนาะ หลายหลัง ไปเบิ่งกันนะครับเนาะโอ้ย เป็นแบบแบบเดียวกันเนาะครับเนาะ อยู่สาม เออมีสี่หลังครับมีสี่หลังมาฮอด มื้อนี้สี่หลังเนาะครับเนาะอู้ยงามงาม นี่ครับแต่ว่าเท มันคือของบ่เทอัน เทเพิ่นเฮาก็เท สามนะครับแต่ว่าบ้านนกดาวเพิ่นมาสี่หลัง นะครับเพิ่นสิไปวางแนวไหนนี่ อืม แห้งหรือยังเนาะครับนี่เนาะ โอ้แห้งก็บ่ดีแล้วนี่เทมื้อวานเนาะครับเนาะ เทมื้อวาน อืม นี่ครับ สี่หลังนะครับสี่หลังนี่ครับทรงเดียวกันเลยครับนี่ ทรงเดียวกันเลย อืม เพราะว่าเพิ่นเทสาม เทไปสามหลังแต่ว่า บ้านมาอยู่สี่เนาะครับเนาะบ่รู้ว่า สิมีหม้องว่างหม้องไว้ไสน้อมันเนาะ อืม นี่ครับ สวยงามครับสวยงาม อืมคันแก่มาเป็นหลังเป็นหลังแนวนี่ก็ใครกว่า ใครกว่ามา ปลูกไว้นะครับใครกว่ามาปลูกไว้ อืม นี่ครับทางด้านทีมงานก็กำลัง ขนของขึ้นมานะครับ ขนของมา นี่เนาะครับเนาะ อืมโอ้ยสวยงาม สวยงามอีหลีนะครับอืมเป็นสีเทาแน่สีอันนี้แน่ นะครับ อืมบ้าน สี่หลังนะครับเป็นบ้านสี่หลังนะครับเนาะ อืมคันแม่น คันแม่นมา ตั้งแนวนี้ก็ โอ้ยจักยามใดสิแล้วเนาะครับเนาะ อืมคันเฮ็ดแนวนี้แต่ที่แรกนี่ ผมว่าคือสิแล้ว สุดเบิดแล้วครับเต็มเบิดแล้ว อืม นี่ครับ อืมมีอยู่ มีสี่หลังนะครับเพิ่นเอาอันนี้เอามา พร้อมแล้ววันเถาะอืมแต่ว่าเทอืม เทพื้นนี่บ่รู้ว่าทันแน่นหรือบ่นะครับเพราะว่าเพิ่นเทมื้อวานนะครับ เทมื้อวาน แต่เบิ่งตอนเพิ่นเอาลงนะครับมันสิเอาลงวิธีใด อืมติดตั้ง อืม เป็นบ้านนอกดาวน์นะครับ อืม นี่ครับสี่หลังนะครับเนาะเต็ม เออ เพราะว่านานาจะแม่น อยู่อยู่พุ่นนะครับหลังหนึ่งนะครับเนาะอยู่โกดังเพราะว่าเพิ่นเทไว้อยู่พุ่นหลังหนึ่งนะครับ น่าจะแม่นอืมแต่ว่า ทางด้านเพิ่นขนมาเพิ่นขนมาพี่เบิดนะครับอืม เพิ่นขนมาพี่เบิด อุ้ยแดดครับแดดแห้งอีหลี เขาห่มเขาห่ม เนี่ยครับอืม สวยงามสวยงามอืมง่าย ง่ายดีนะครับง่ายดีอืม ก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจด้วยครับนี่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพจของผิดน้ำแน่นะครับ ช่องเพจของผิดยัง ผู้ติดตามบ่ทันถึงนะครับเนาะยังหน่อยยังหน่อยแห้งมันสองก็สามพันกว่านะครับ อืม นี่ครับ โอ้สี่หลังสงสัยหลังหนึ่งก็เสียเอาไปพุ่นละครับอืมโกดังนะครับ สงสัยจะได้เอาไปโกดังเพราะว่า เพราะว่าเทไว้อยู่โกดังนะครับเทไว้ อืม หลังหนึ่งไปลงไสสร้างนี่ คือมีสี่สี่อันลงคุณบอกโกดังคุณบอก
นะครับส่วนร้านกาแฟข้างใน
โอ้
หลังไหน
บ่โอ้โอ้โอ้ ลงนี่เบิดนะครับลงนี่เบิดว่าแม่นสิเอาไปโกดังนะครับบ่แม่น อ่า อืม โอ้แดดครับแดด หลังจากลงทำการแสดงเมื่อคืนลุงทิศก็ อ่าได้ตีรถมาก็มาจอดอยู่ อืมว่างหน่อยเทื่อนึงเอ่อมาลงอยู่อันนี้มารับน้องแม่นนะครับเมื่อคืนรับน้องแม่นอยู่ อ่าพัฒนาการนะครับเนาะ พัฒนาการแล้วก็ มาจอด อืมเติมน้ำมันปตทเซเว่นนะครับอยู่ว่างหน่อยนะครับเนาะ อืม หลังออกจากนั้นก็เดินทางไม่เรื่อยนะครับเดินทางไม่เรื่อย ทางด้านทีมงานเขาก็แล่น แบบว่าคุกกี้คุกกี้กันไม่เรื่อยนะครับเนาะก็บ่ได้ห่างกันไกลนะครับ บ่ได้ห่างกันไกลเพราะว่า เขาก็แต่ละขั้นก็บ่ได้ไปไวนะครับบ่ได้ไปไว อืมคอยไปเรื่อยๆนะครับ อืมคอยไป แปดสิบเก้าสิบนี่อยู่ประมาณนี้นะครับ แล่นอยู่ประมาณนี้บ่ได้ไปไวนะครับ เพราะว่า ที่แรกลุงทิศว่าสิ ประมาณห้าโมงยังสิมาฮอดคิดว่าเนาะครับเนาะ อืม มานี่ทีมงานก็บ่ค่อยมีผู้ลงห้องน้ำนะครับบ่ค่อยมีผู้ลงมันก็เลยกระชับเวลาเข้ามาอีกวันเนาะอืม กระชับเวลาเข้ามาอีกเพราะว่า ห้องน้ำบ่มีบ่มีไผลงนะครับเนาะบ่มีไผลง อืมทางด้านทีมงาน ก็เลย เวลาก็จังว่าได้มาฮอดแต่ที่เช้าแน่นะครับคัน คันเป็นช่วง เอ่อเดินทางไปเมื่อวานนี่กลางเว้นคือกันครับก็บ่ค่อยมีไผลงเพราะว่าอืมทีมงานเขาง่วงนอนนะครับเพราะว่าซ้อมนะครับ ซ้อมอันลีดเดอร์บ่ จนห้าหกทุ่มมันเถาะแต่ละมื้อเขาก็เลยง่วงนอนขึ้นรถได้ก็ เอ่อนอนมิดจนกว่าว่าไปฮอดงานเนาะครับเนาะเขายังตื่นเมื่อวานก็ดี ครับ อืม นี่แหละครับ อืม โอ้สวยงามเนาะครับเนาะนี่ที่โตโฮมสเตย์ที่เฮ็ดเสียเงินที่มาซื้อเนาะครับเนาะเบิดเงินไปจักเท่าใดแต่ว่าของบ่ได้นะครับบ่แล้ว อืม บ่แล้วอิหยังเลยนะครับ โฮมสเตย์เพิ่นสงสัยจะได้ ม้างถิ่มหรือจั่งใดก็บ่จักนะครับแต่เอาไว้นี่ก่อนเพราะว่ามันยังค่าเลี้ยงกันอยู่เนาะครับเนาะอืมค่าเลี้ยงกันอยู่ อืม นี่เนาะครับเนาะ ลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม